สวัสดีครับผมพบกับร้านศุภวาช แทร็กเตอร์นะฮะ วันนี้ผมมี L3608 ตัวนี้ตัว DT มานำเสนอขายนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันฮะ ตัวนี้เป็นรถเก็บรายละเอียดทั้งคันนะครับ สีสันยางเปลี่ยนใหม่4เส้นครับตีบงตีบูทน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายคือเราลงให้ใหม่หมดเลยครับ แขนลงแขนลากใหม่หมดเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเกียร์เดิมนะฮะ เครื่องเกียร์แน่นไฮดรอลิกสมบูรณ์แบบนะฮะ รถไม่เคยแกะเครื่องมานะครับมาเก็บรายละเอียดเก็บสวยให้ลูกค้าฮะ ตัวนี้สามารถชมรถได้ที่สุรินทร์นะครับตัวนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ แล้วก็ส่งฟรีทั่วไทยครับมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะฮะ เรามาฟังเสียงกันครับ นี่ฮะ ตัวนี้บิ้วรายละเอียดทั้งคันนะฮะเป็นรถสวยเลยครับ ไฟสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์ติดให้ใหม่หมดนะฮะ ย้ำนะครับรถคันนี้ 315,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับได้ด้านหน้าผานพวนมา1อันนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบ ไฟดูฮะ เป็นรถใช้งานพร้อมใช้งานนะฮะใช้งานยาวๆเลยดูฝาหน้า ย้ำนะครับตัวนี้ 315,000 บาทนะฮะมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะฮะ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์แบบนะฮะ หางไม่กระตุกไม่มีลั่นนะฮะ ทางร้านก็เปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้นเลยฮะ โอเคขอบคุณครับ